สวัสดีครับ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นต้นองุ่น shine muscat นะครับ ต้นอายุก็ประมาณ สอง ปีแล้วนะครับ เราจะมาดูกิ่งกันนะครับ ก็เริ่มจากเราเลี้ยงมานะครับ เราก็จะตัดให้เหลือสองยอดนะครับ แล้วก็แยกซ้ายขวานะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกิ่งเคนนะครับ ซึ่งในปีแรกนะครับ ก็จะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้นะครับ เราก็จะตัดกิ่งนี้นะครับ แล้วก็ปีนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สองนะครับ เราก็จะตัดสั้นประมาณนี้นะครับ ก็จะออกมาสองตาประมาณนะครับ ก็จะให้ดูนะฮะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เขาเรียกว่ากัง อ่า ก้างปลานะครับ แล้วก็ทรงตัวทีนะครับ ทรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆนะครับที่อยากจะเลี้ยงกิ่งได้แบบนี้นะครับ ปัจจัยสำคัญเลยนะครับ ก็คือว่าปุ๋ยนะครับ ต้องเพียงพอนะครับ เราต้องมีการเลี้ยง มีการให้ปุ๋ยให้เพียงพอนะครับ โดยอาจจะใช้สูตรที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ แล้วก็ทำกิ่งทำต้นให้สมบูรณ์นะครับ เมื่อเวลามันโตขึ้นนะครับ มันก็จะเจริญเติบโตได้ดี โดยที่เราจะไม่ลำบากนะครับ เราก็จะไม่ยากสำหรับการเลี้ยงนะครับ แต่ถ้าปุ๋ยไม่ถึงนะครับ หรือต้นแกลนกิ่งเล็กนะครับ มันก็จะทำให้ฟันหลอ แล้วก็ยอดกิ่งเคนที่ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็จะหัก อ่า มันก็จะออกมาแล้วก็จะจะตายนะครับ หรือว่าจะไม่ออกเลยนะครับ นะครับ ก็จะมีจุดบอดอยู่บ้างนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเทคนิคนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนก็ได้ทำไปแล้วเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ เมื่อกิ่งยาวมาถึง อ่า เมื่อกิ่งจากลำต้นนะครับ มันยาวกว่ากิ่งทางยอดนะครับ เราก็จะต้องสะกิดยอดนะครับ ซึ่งก็ได้ทำไว้เป็นตัวอย่างไว้หลายคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยงกิ่งได้ ในปีแรกนะครับ ได้สมบูรณ์นะครับ ปีต่อไป ปีที่สอง ปีที่สาม ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเซตกิ่งได้สวยงาม แล้วก็ จะไม่มีการฟันหลอนะครับ แล้วว่าหรือว่ากิ่งบอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ อาจจะทำได้สวยกว่า ที่ตัวอย่างที่ให้ดูนี้นะครับ ก็ อย่าลืมติดตามนะครับ ViriyaFarm นะครับ แล้วก็รักเกษตรนะครับ จะได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับองุ่นนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมนะครับ สวัสดีครับ